สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบกับยายซิ้มพาแซ่บอีกแล้วเด้อ มาเบิ่งกันมื้อนี้ยายซิ้มสิเฮ็ดหยังสู่กิน นี่อิหยังนี่ บ่แม่นบักหุ่งเด้อ สิเห็นว่ายายสับสับสับนี่บ่แม่นบักหุ่งเด้อ หน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ แต่มื้อนี้ยายได้หน่อไม้มานี่ยายสิ แกง แกงเปอะ แต่ว่ายายสิบ่ฝานเป็นแผ่นยายสิสับเอา มื้อนี้อยากจะกินแบบสับ เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดไปโลดเนาะพี่น้องเนาะ เฮามักแบบใดเฮาก็เฮ็ดไปเอาตามใจฉันโลด อืม มามา มา ส่งกำลังใจมา ซอยกันแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ ยายก็บ่ทันได้เก่งปานใดดอกเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็ได้ พอดีช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่า เออ ได้อยู่บ้าน ออกไปไสก็ยากเนาะ หันมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเบิ่งกันนะสะดอก มา มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิแซ่บบ่แซ่บมื้อนี้ มาเบิ่งนำกันโลด นี่ ผักขาผักชะอม ผักขาบ้านเฮานี่ผักอีตู่ ผักอีตู่กับผัก ใบนางรักนั่นล่ะพี่น้อง แต่บ้านเฮาเขาเอิ้นผักอีตู่ สิเอิ้นอีตู่บักตู่ก็เอิ้นไปโลดเด้อพี่น้องเด้อ มันขาดบ่ได้เด้ แกงหน่อไม้เฮาต้องใส่ อืม เฮาเด็ดเตรียมไว้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิซ้ำจักหน่อยเด้อ เพราะว่ายายใส่ตู้เย็นไว้ นี่ผักขา ผักเหม็นๆไปพากันชมว่าหอมเด้พี่น้อง ถ้าแซ่บก็ว่าหอมแล้วเนาะ มันขาดบ่ได้เด้แกงเปรอะนี่ ถ้าขาดผักขานี่ก็บ่แม่นแกงเปรอะเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเฮาก็สิมาเด็ดเตรียมไว้ก่อน อันนี้เฮาเตรียมวัตถุดิบเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดผู้เดียวเนาะเฮาก็ต้องเตรียมไว้บ่มีผู้ใดเฮ็ดซอย นี่ล่ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยจ้า ผักขากับผักอีตู เฮาก็สิมาอั่นต้มหน่อไม้ไว้ก่อนพี่น้อง ต้มหน่อไม้แล้วก็สิไปเตรียมตำข้าวเบือ นี่ข้าวเบือที่ยายแช่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ บ่เอาหลายดอกเอาส่ำนี้ล่ะ เฮาก็มาโขลกซะก่อน ยังบ่แล้วยังมีหลายอย่างอยู่พี่น้อง ตำข้าวเบือเด้อ ถ้ามีผู้ซอยก็ไคแหน่เนาะ สิได้มานั่งตำข้าวเบือให้กันเนาะ ช่วงนี้คือว่าล่ะ หาหมู่มาซอยกันเฮ็ดกันทำบ่ได้ ต่างคนต่างอยู่ก่อน แต่ก่อนบ่ว่าแล้ว สิเฮ็ดหยังกินก็คนละไม้คนละมือมาซอยกัน อ่ะ นี่บักพริกพี่น้อง บักพริกของยายที่เก็บมาแต่สวนพู้นล่ะ จากสวนเฮาเองนะพี่น้องเด้อ ใกล้สิเบิดแล้ว อีกจักเทื่อสองเทื่อก็เบิดแล้วล่ะพี่น้อง ยายก็สิตำใส่ข้าวเบือโลดง่ายๆเนาะ เฮ็ดแบบสูตรไผสูตรมันคือว่าล่ะ อาจสิบ่ตายตัวเนาะพี่น้อง อาจสิบ่คือกันปานใด ไผถนัดเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดไป ยายถนัดของยายแบบนี้ ยายก็เฮ็ดไปตามที่ยายถนัดเนาะ อันเรียบร้อย อันนี้ก็เตรียมไว้เด้อพี่น้องเด้อ โขลกเตรียมไว้เลย ใส่พริกห้าหกเม็ดบ่เผ็ดปานใดดอกพี่น้อง ยายก็สิใส่ลูกโดดนำอยู่ เผื่อเขาอยากกินเผ็ดเนาะ อ่ะ เป็นอันเรียบร้อยเด้อข้าวเบือเด้อ เบิ่งหน่อไม้อีกสักก่อนบัดนี้ เป็นไดเดือดแล้วพี่น้อง เฮาก็สิต้มแล้วเฮาสิพักไว้ก่อนเนาะ เพราะว่ายายยังบ่ได้ เดี๋ยวยายสิไปคั่นใบยานางก่อน มา คั่นใบยานางเด้อพี่น้องเด้อ นี่แล้ว ถ้าบ่ติดโควิดเนาะ ผู้หนึ่งก็สิคั่นใบยานาง ผู้หนึ่งก็สิตำข้าวเบือ ผู้หนึ่งก็สิสับหน่อไม้ ไปซั่นแหล้วพี่น้อง มันก็มีความสุขเด้ เฮ็ดซอยกันกินนำกัน กินหลายๆคนแฮ่งแซ่บแม่นบ่ อันนี้โอ้เฮ็ดผู้เดียวกินผู้เดียว บ่มีผู้ซอยพี่น้อง นี่ล่ะ อิหยังก็ปรับเปลี่ยนกันไป ตั้งกล้องเองเฮ็ดมันผู้เดียวนี่ล่ะมันสิเป็นจั่งใดให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะ พี่น้องบ่ได้มาโฮมกันเฮ็ดเฮาก็จัดส่งให้เบิ่งฮอดบ้าน นี่ กากใบยานางเด้อ ยายว่าสิเอาไปอั่นใส่เป็นปุ๋ยต้นไม้ดีบ่พี่น้อง ดีบ่ นี่ เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้ก็เราต้มเรียบร้อยแล้วเราก็สิมาเทน้ำออกเด้อพี่น้อง เตรียมที่สิแกงแล้วเด้อบัดนี้ เครื่องเราก็ครบแล้ว อันนี้กรองใบยานางเด้อพี่น้อง ใส่กระชอนน้อยเรากรอง เอากากใบมันออก เรียบร้อย กล้องก็สิส่ายๆแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มือเดียว จับกล้องมือหนึ่ง ถ่ายมือหนึ่ง เฮ็ดกับข้าวมือหนึ่งก็สิส่ายไปส่ายมาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มือใหม่หัดขับว่าซั่นเถาะ อ้าว เคาะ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 อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง มือเดียว มา ตั้งกล้องก่อนซั่น อืม สองมือแล้วบัดนี้พี่น้องจะได้ถนัดจักหน่อย อืม อันนี้เห็ดเด้อพี่น้อง เห็ดฟางเด้อ ยายอั่นซื้อเมื่อวานนี่พร้อมกันล่ะกับหน่อไม้ บัดนี้ยายได้ต้มใส่ตู้เย็นไว้ อันนี้ก็ลูกโดดบัดนี้ยายสิใส่ลูกโดดนำ เพื่อผู้ใดชอบเผ็ดเนาะ ให้มันมีสีสันจักหน่อยพี่น้อง จริงๆยายสิว่าสิแกงแต่เมื่อวานแล้วล่ะ ยายก็บ่ว่าง ยายก็เลยเก็บใส่ตู้เย็นไว้ก็เลยว่างมื้อนี้ก็แกงมื้อนี้เลยพี่น้อง น้ำปลาร้าเด้อนี่เด้อ ใส่จักหน่อยก่อน บ่ต้องกรองดอก อันนี้เพิ่งซื้อมาปลาร้าเจ้าใหม่เด้อพี่น้อง บ่แม่นเจ้าสุพรรณเด้อ เจ้าสุพรรณยังบ่มีเวลาไปซื้อ อันนี้ซื้อรถกับข้าวที่เขาเล่รถเล่ไหม เขามาขายในหมู่บ้านเรา อ่ะ นี่เราตักเอาแต่น้ำมันใส่จักหน่อยหนึ่ง รสดีพี่น้อง ใส่สักครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ข้าวเบื่อก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิลืม ที่ยายตำแช่น้ำไว้เนาะ ผงนัว หรือผงชูรสจ้า น้ำปลาจักหน่อย เป็นอันเรียบร้อยพี่น้อง ครบสูตร หอม ได้ที่แล้วพี่น้อง โอ้ย น้ำหลายไปหน่อยเนาะ ซิมก่อน อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ฮะ บัดนี้ ตอนจบแล้วพี่น้อง ถึงเวลาของเธอแล้ว สองนางเอกพี่น้อง ผักอีตูกับผักขา หอมหวนชวนหิวเด้อพี่น้องเด้อ ได้กินบ่พี่น้อง หอมไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านบ่น้อ เป็นอันเรียบร้อย แกงเปอะสูตรยายซิมเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่แกงหน่อไม้บ้านเฮาเนี่ยกะ เป็นอาหารพื้นบ้านทางภาคอีสานเด้อพี่น้อง ที่ขาดบ่ได้เด้ ถ้าไปอีสานเฮาต้องได้กินเด้แกงหน่อไม้นี่ แกงเปอะ ถ้าทางภาคกลางก็สิเป็นแกง แกงใส่กะทินะพี่น้อง ทางบ้านเฮานี่บ่ได้ใส่กะทิเด้อ ทางบ้านเฮานี่สิใส่ใบย่านางเด้ มา ได้เวลาพาควร ได้เวลาพาแซ่บแล้วพี่น้อง มา มา มาแซ่บนำกัน นี่เป็นได แกงเปอะร้อนๆพี่น้องเอ้ย มา มากินนำกันพี่น้อง เอาคลิปหน้ายายสิเฮ็ดอิหยังมาสู่พี่น้องเบิ่งกะ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ คลิปนี้ยายต้องขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า